สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการ อัปเดตข้อมูลที่ผมได้ทำการถอนไป300 wallet หรือก็คือ300 บาทนะครับก็จะเป็นของคลิปนี้ที่ผมได้ทำการถอนไปก็ ระยะเวลาผ่านมาประมาณ5วันหรือว่า6วันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเงินที่ผมถอนมา300 บาทเนี่ยเข้าในของ wallet เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าเขาได้ทำการเอาแล้วในของรหัสบัตรมาให้ผมไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้ามาในของตัวแอป MergePlanet นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนะก็จะมีในของตัว ID รองนะครับ ID ที่เมื่อก่อนผมโดนบล็อกอะผมก็เลยสร้างใหม่นะครับในของตัว ID รองอันนี้ก็จะเป็น ID หลักนะฮะ แต่ว่าเรามาดูก่อนนะว่า ID หลักของผมเนี่ยในณตอนนี้คือผมถอนไป300 บาทผมได้รับเงินหรือยังเขาได้จ่ายเงินมาให้ผมหรือยังอันนี้เราไปดูกันก่อน ส่วนประวัติในการถอนนะครับกดไปดูได้นะคือใช้เวลารอนานมากนะฮะไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะ กดเข้ามาแล้วก็กดไปตรงที่ประวัติการซื้อนะฮะ โหแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้นะครับการถอนเงินเข้าในของ wallet เหมือนว่าเขาจะเพิ่มดาวให้เยอะขึ้นแล้วนะ จะอยู่ที่ 280,000 ตอนนี้กลายเป็น 290,000 แล้วนะเหรียญ เพิ่มเยอะขึ้นแล้วนะฮะอาจจะถอนยากขึ้นแล้วด้วยนะ มันบอกว่าความสำเร็จ ถอนเป็นที่เรียบร้อยเหรอ นี่สถานะก็คือความสำเร็จ จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะมาไหมในของอีเมลนะที่ผมได้ใส่ในของอีเมลของผมไปนะที่ผมถอนไป200 บาทนะครับ ในของตัวคลิปที่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะที่ผมถอนไปนะฮะ สรุปว่าเขาบอกว่าจ่ายแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องไปเติมด้วยนะแต่ก่อนที่เราจะไปเติมเดี๋ยวเราไปดูในของ รหัส รองของผมก่อนเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วผมถอนไปผมสร้าง ในของ ID รองนะครับ ก็คือผมสร้างมาแล้วก็ถอนไป100ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะจ่ายหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆถ้าเป็น ID เดียวกันผมสร้าง2 ID มาเล่นด้วยกันอะ ID รองของผมอะน่าจะไม่ได้เงินนะน่าจะโดนของ ตัวแอปเขาแบนนะฮะก็คือแบบว่า IP ตัวเครื่องอ่ะมันเล่นทั้ง2 ID ไงก็ตามนั้นนะฮะถ้า IP ตัวเครื่องมันเล่น2 ID 1 ID ก็จะโดนแบนไปนะครับเนื่องจากว่าผมติดต่อไอมิดไปให้เขาแก้แบนในของ ID หลักของผมนะ ID รองน่าจะโดนแบนนะอันนี้ ถ้าไม่โดนแบนก็คือจะไม่จ่ายเงินให้นะครับอันนี้ต้องขออธิบายก่อนนะเดี๋ยว หลายๆคนจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูในของตัว ID รองกัน เปลี่ยนมาอยู่ในของ ID รองเป็นที่เรียบร้อยนะที่ผมสร้างมานะคือตอนนั้นโดนบล็อกไปในของตัว ID หลักผมก็เลยสร้างในของตัว ID รองนี้ไปเห็นปะ ถอนเงินไม่สำเร็จนะครับเขาบอกว่าตามนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ก็คือถอนเงินไม่ได้นะในของตัว ID รองเนี่ยเนื่องจากว่า ผม <laughs> สร้าง2 ID นะครับในเครื่องเดียวกันนะครับแล้วก็ เขาตรวจจับได้ว่าในของ IP เครื่องของผมเนี่ยคือ สร้าง2 ID เนาะเหมือนว่าโกงอะไรเงี้ยแหละก็เลยไม่สามารถทำการ ถอนเงินได้นะฮะในของตัว ID รองนี้ก็ คงจะต้องเล่น ID หลักแล้วแหละนะสำหรับใครที่เรียกว่าทำเหมือนผมทำอ่ะก็คือสร้าง 2-3 ID อ่ะมาเล่นด้วยกันอ่ะ คือก็จะโดนแบนหรือว่าถ้าไม่โดนแบนก็คือจะถอนเงินไม่ได้นะก็ตามนี้แหละสำหรับใครที่ถอนเงินไม่ได้ก็จะมีการสร้างหรือว่า2หรือว่า3 ID เนี่ยในเครื่องเดียวกันเนี่ยแหละ มันก็เลยถอนเงินไม่ได้หรือจะเป็นในของอีเมลเดียวกันนะฮะ มันก็เลยถอนเงินไม่ได้นะอันนี้คือหลายๆคนก็ทำกันนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะแต่ว่าคือผมถอนไม่ได้นะฮะ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับเงินในของตัว ID หลักกันเลย ก่อนที่เราจะไปรับเงินในของ ID หลักที่เราได้ทำการถอนไป200 บาทนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาในของตัว ID หลักนี้ก่อนนะครับก็คือตัวที่ผมถอนนั่นแหละคือเขาบอกว่าเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับการซื้อบัตรกระนำหรือว่าซื้อบัตร wallet นะ100 บาทของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆผมถอน200นะแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นมา100นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเติมนะฮะ คือเรามาดูในของประวัติในการซื้อของผมกันก่อน ว่าวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ผมได้ทำการเติมไปหรือว่าทำการถอนไปเนาะก็จะเป็นในของวันที่23นะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่30แล้วนะคลิปลงก็จะเป็นวันที่ประมาณวันที่1นะฮะก็ รอค่อนข้างนานนะประมาณ7วันได้เลยนะฮะค่อนข้างนานนะใช้เวลาในการถอนนานมากบางครั้งมันก็ไวบางครั้งมันก็นานนะฮะอันนี้คือแล้วแต่ว่าตัวแอปนี้เขาจะจ่ายช้าหรือจ่ายเร็วนะครับเนื่องจากว่าเขาก็มีประกาศบอกไว้อยู่นะว่าจะได้ช้าหรือเร็วก็แล้วแต่เขานะฮะอันนี้นะ คือไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันกำหนดกี่วันนะครับกว่าเขาจะจ่ายนะเดี๋ยวเราไปทำการรับเงิน200 บาทที่เราได้ทำการถอน นะครับว่าจะได้200หรือว่าได้แค่100เดียวนะ มาในของอีเมลกันเลยนะครับสำหรับใครที่ใส่อีเมลเสร็จแล้วก็เข้ามาอีเมลของเรานะก็เขาจะส่งอีเมลมาตามนี้นะฮะตรงนี้นะอีเมลหน้าตาของมันประมาณนี้นะ หน้าตาของมันประมาณนี้นะฮะให้เราจำอีเมลของมันด้วยนะฮะกดเข้าไปดูได้เลยเขาส่งมาใช้เวลานานนะเขาส่งมานานแล้วประมาณ3วันแล้วนะฮะก็ คงประมาณ5วันแหละวันนี้ก็วันที่1แล้วนะครับ น่าประมาณ 5-6 วันนะเขาส่งมาละนะครับอันนี้ หรือ5วัน4วันนี่แหละเขาก็ส่งมาละคือผมได้รับเงินมาแล้วนะมันผ่านมาแล้ว3วันแต่ว่าผมยังไม่ได้มาดูไงผมเพิ่งมาดูนะครับ อ๋อได้มา200จริงด้วยนะแต่ว่าเขาจะส่งบัตรมา2ใบไงฮะใบละ100เนี่ยเห็นปะ คือผมถอน200 บาทอ่ะถ้าใครไปดูในของคลิปที่ผมถอนที่แล้วนะผมถอน200 บาทนะครับเขาส่งมาบัตรก็1ใบ100เนาะ1ใบ100ส่งมา2ใบก็200 บาทอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปถอนเดี๋ยวเรา ไม่ใช่ดิก่อนที่เราจะไปเติม wallet นะครับให้ทุกคนไปดูเงินใน wallet ของผมกันก่อนนะว่าตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มาอยู่ในของ wallet แล้วนะครับผมมีอยู่ประมาณอยู่ที่ 6,181 บาทถ้าเติม200 บาทก็เป็น 6,381 นะฮะก็ไปทำการถอนหรือว่าเติมเข้า wallet กันได้เลยในของ ที่เราได้ทำการรับมา200 wallet กดเข้าไปได้เลยนะมันจะมีลิงก์ของมันอยู่นะฮะกดเข้าไปได้เลย เราต้องมาเติมไว้นะแต่ถ้าเราปล่อยนานๆนะเดี๋ยวบัตรมันหมดอายุเราจะมาเติมไม่ได้นะมันมีอายุของมันด้วยนะว่าเรามาเติมช้าบัตรหมดอายุเราก็จะไม่สามารถทำการเติมเงินเข้า wallet ได้นะอันนี้คือ เราต้องมาเช็คอีเมลทุกครั้งด้วยนะว่าเราถอนแล้วมันเข้าหรือยังเราต้องเข้ามาเช็คด้วยนะฮะ หรือไม่ก็เปิดการแจ้งเตือนอีเมลได้เลยนะเดี๋ยวเราเข้าในของเบราว์เซอร์กันก่อน สักครู่หนึ่ง เข้ามาแล้วเห็นปะก็จะมีในของ100 บาทเนี่ย ก็กดทำการเติมเงินได้เลยนะวันที่บัตรหมดอายุก็นี่วันที่บัตรออกก็ตามนี้นะครับหมายเลขบัตรตามนี้ส่วนเงื่อนไขในการเติมหรือว่าการเติมเงินเข้าในของ True Money Wallet เขาก็มีบอกไว้อยู่นะว่าให้เราเติมช่วงประมาณ6โมงนะฮะ6โมงขึ้นไปนะไม่ใช่ว่าเติมช่วงเที่ยงคืนถึง6โมงเช้านะช่วงนี้คือมันจะเติมไม่ได้นะเราเติมไม่เข้านะให้เราเติมช่วงประมาณ ช่วงกลางวันนะก็คือประมาณ7โมงเนี่ยจนถึง4ทุ่มอะไรเนี่ยเราเติมช่วงนี้มันจะเข้าแต่ถ้าเราเติมช่วงเที่ยงคืนถึง6โมงเช้าอันนี้ไม่ได้เงินแน่นอนนะฮะเขามีบอกไว้อยู่นะเราต้องมาอ่านด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการเติมเงินกันเลยดีกว่า กดเติมเงินเข้าไปแล้วก็ใส่เบอร์โทรของ True Money Wallet ของเราลงไป2ช่องเลย พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินเข้าในของ True Money Wallet ของเรานะแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกดเติมสักแป๊บหนึ่ง เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะมันขึ้นแล้วเห็นไหมเติมเงินสำเร็จแล้วเห็นปะมันขึ้นมาข้างบนเนี่ย นี่100 บาทเนี่ยเห็นปะขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเติมอีกบัตรหนึ่งละกัน ไปบัตรนี้เราเติมเสร็จแล้วนะฮะ เรามา เติมบัตรที่2กัน เลื่อนมาฮะเลื่อนมา แล้วก็มาในของบัตร wallet อันที่2กดเข้าไป ถือว่าในแอปนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะแต่ว่า มัน คือแบบว่าใครที่เล่น 2-3 ID เหมือนผมก็จะถอนไม่ได้เงินนะแต่ว่า ID นี้คือผมไปติดต่อแอดมินเขาไง ส่วนขั้นตอนในการติดต่อวิธีในการติดต่อก็ไปดูคลิป ผมทำเอาไว้ให้แล้วไปหาดูได้ในช่องนะครับผมไปหาดูได้นะผมทำให้ละก็กดเติมกันได้เลยเหมือนเดิมนะครับใส่เบอร์ทุกอย่าง ในของ True Money Wallet ก็เติมเงินได้เลย กดเติมเสร็จแล้วอันนี้ปุ๊บรอดูมันขึ้นเห็นปะขึ้นมาแล้วเติมเงินสำเร็จแล้วเห็นปะ 6,381 บาทนะ ได้มานะฮะ ไวมากครับแบบว่า คือเวลาที่เขาเอาบัตรมาให้เนี่ยคือเติมปุ๊บก็เข้าปักแหละแต่ว่าตอนที่ เราถอนในของตัวแอป MergePlanet อันนั้นต้องใช้เวลาหน่อยประมาณ 7 วันเลยนะคือผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ โอนบัตรมาให้เราตอนไหนนะฮะคืออันนี้แล้วแต่เขานะว่า เคียวของเรามาถึงหรือยังนะครับเนื่องจากว่ามันก็จะช้ามีคนถอนเยอะมันเลยช้านะฮะอันนี้ก็ต้องรอในของทำแอป MergePlanet แต่ว่าถามว่ายังจ่ายเงินอยู่ไหมก็ยังจ่ายอยู่นะแต่ว่าใครก็เหมือนที่บอกไว้อะว่าใครที่เล่น 2-3 ID นั่นน่ะที่เหมือนผมทำนั่นแหละคือ จะไม่ได้เงินนะฮะต้องไปติดต่อไปแจ้งแอดมินเขาก่อน นะฮะ ก็ตามนั้นนะใครที่โกงก็คือจะถอนไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ใช้แอปโกงเพราะดาวหรือว่าแต้มเนี่ยแต่ว่าเล่น 2-3 ID ในเครื่องเดียวกันนะอันนี้ก็โดนแบนเหมือนกันนะ ฮะหรือจะ สร้าง 2-3 ID เอาในของรหัสเชิญของเรา ของตัวเองเนี่ยไปใส่ 2-3 ID ของเราเนี่ยอันนี้คือโดนบล็อกเหมือนกันก็จะถอนเงินไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ อย่าไปทำละกันนะครับก็ตามนี้สำหรับใครที่อยากถอนเงินได้ก็อย่าไปทำนะครับเนื่องจากว่า ผมทำแล้วผมถอนเงินไม่ได้ผมก็เลยต้องไปแจ้งไงแต่ว่าแอดมินเขาบอกว่า <laughs> ครั้งเดียวนะครับจะไม่มีครั้งที่2นะฮะก็ตามนี้นะหลายๆคนก็จะแจ้งไปแล้วก็จะไม่ได้แก้ให้นะอันนี้แล้วแต่ทางแอดมินเขานะฮะแล้วแต่ว่าเขาจะแก้ให้เราหรือเปล่านะฮะเนาะก็ถือว่าในของตัวแอป MergePlanet เนี่ยที่ผมถอนไป200 บาทนะครับในของคลิปที่แล้วนะครับและคลิปนี้ก็มาอัปเดตว่าได้รับเงินหรือยังก็ถือว่าได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าในของ Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วในของตัวแอปนี้ ขั้นตอนในการทำงานขั้นตอนในการ สมัครต่างๆก็ไปดูได้นะผมได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับกดในของตรงคลิปชั่นนะฮะใต้คลิปไปดูได้กันเลยนะฮะ ส่วนเงิน200 บาทนะครับที่ผมได้รับมาก็ตามนี้นะครับนี่ชื่อของมันก็คือประมาณนี้เลยนะชื่อที่เขาได้ทำการโอนเงินมาให้เรานะครับปุ๊บนี่ แล้วก็100 บาท100 บาท200 บาทเห็นไหม เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมันก็ง่ายๆเนาะไม่ได้ยากอะไร ก็เติมเงินง่ายๆแค่นี้แหละใครที่อยากมาทำด้วยกันก็มาทำกันได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าและอย่าลืมรอรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ